ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาเท้าความและก็เป็นเครื่องเตือน สติ พฤติกรรมนะครับแล้วก็หน้าที่ต่างๆที่มนุษย์เราย่อมมีเรื่องราวแห่งกรรม นะก็คือเรื่องการกระทำของตัวเรา นะครับจะเป็นเรื่อง อดีตและปัจจุบันและก็สิ่งที่จะเป็นไป แต่เนื่องจากพวกเราที่มีการเรียนรู้ กันนั้น ก็จะมีการระมัดระวังเรื่อง บาปเรื่องบุญและก็เรื่อง สิ่งที่เป็นกุศลอกุศลต่างๆของชีวิต แต่สิ่งเหล่านี้ พวกเรา <coughs> ก็เรียนรู้กันนะครับ แต่เหตุที่เราได้เรียนรู้กันนั้น ก็ย่อมมีการเผลอตัวเผลอตนนะฮะ สิ่งเหล่านี้ได้มองดูทั่วๆไปนะครับชีวิตมนุษย์เรา ก็มีแรงกระทบ ตลอดเวลา นะครับ จะมีสังคมมากน้อยก็มีแรงกระทบตลอดเวลา แต่จะเห็นว่าสิ่งที่เราผูกพันและเป็นชะตากรรม วิบากร่วมกันนั้นหมายถึงการที่เรา ได้พบได้เจอสิ่งที่เป็นความดี สิ่งที่เป็นความร้ายต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้ ทุกคนก็ต้องยอมรับ ของกรรมของวิถีชีวิตต้องไปเกี่ยวข้องต้องเป็นไป นะครับแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและเป็นไปนั้น ถ้าเรามีการฝึกฝนเรื่องราวของการศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นนะสงบลงแล้วก็มีเหตุผล ทางจิตใจของเรามากขึ้น นะครับจะเห็นว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยอย่างไรก็ตาม บางครั้งเราก็เห็นว่าเราไม่มี เขาเรียกว่าโอกาส ที่จะทำความเข้าใจ ในชีวิตกระแสโลก ก็จะมีการพิจารณาหรือตัดสินใจ นะแทนสิ่งที่ปรากฏ นะไปได้โดยที่เราไม่ได้มี ความเข้าใจหรือรู้ถึงความเป็นจริงก็ได้ เพราะนั้นการที่เราได้ฝึกฝนอบรม กายวาจาใจของเรานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งทีเดียวทำให้เราควบคุมพฤติกรรมของตัวเราเองได้ และไม่ไปจาบจ้วงล่วงเกินผู้อื่นซึ่งมีกรรมแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน นะครับการที่เราประสงค์ดีนะครับ นะต่อบุคคลอื่นก็ตามหรือประสงค์ร้ายต่อผู้อื่นก็ตาม ถ้าหากว่าเรามีการควบคุมยับยั้งแล้วก็ห้ามปราม ทางกายทางวาจาของเราด้วยตัวเราเองนั้น จะเห็นว่ากรรมที่เราจะเกิดขึ้นก็หยุดไป หรือประคับประคองไม่ให้เกิดกรรมใหม่ขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้พวกเรา ต้อง เขาเรียกประคับประคองด้วยการฝึกฝนอบรม ตัวเองกัน ถ้าเราไม่มีการควบคุมหรืออบรมตัวเองนั้น ก็แน่นอนนะครับความที่เราว่องไว การที่เราเชื่อมั่น แล้วก็ตัดสินใจกระทำไปด้วยคำพูดกระทำไปด้วยทางวาจาทางกายของเรา ก็จะเกิดปัญหาอัน นะ ไม่ดีไม่งามนะต่อไป แม้จะเห็นว่าเรื่องราวของสังคมยุคใหม่ก็มี เขาเรียกการ นะปะทะกันการทำร้ายกัน นะครับการหวังดีต่อกันเนี่ยแหละครับ มากมายแล้วก็เปิดเผยกัน แต่สิ่งเหล่านี้นะถ้าเรา พิจารณาเรื่องกรรมแล้ว เราจะต้องยอมรับกับกติกาหรือความเป็นจริงในสังคมโลก นะครับแต่สิ่งที่เราจะประคับประคองนะวิบากกรรมหรือกรรมนั้น เราจะต้องมีการฝึกฝนอบรมนะครับด้วย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละครับ ก็จะทำให้เรานั้นมีการประคับประคองแล้วก็พัฒนาขึ้น มีเหตุมีผลมีความเมตตามากขึ้น นะครับ จากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับตอนเด็กก็ดีเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนมีหมู่มิตรสหายมีเล่น กีฬาร่วมกันมีกิจกรรมต่างๆ ตามประสาเด็กๆเนี่ยนะครับ การอาฆาตพยาบาทเนี่ยก็ไม่ รุนแรงนะครับมากนัก แต่พอถึงสูงวัยเนี่ยนะครับวัยแข่งขันวัย เบียดเบียนกันและกันนั้น จะมีอาการนะครับพยาบาทกันมากทีเดียว การพยาบาทนั้นก็เป็นเรื่องของการสร้างกรรมนะประทุษร้ายต่อกัน นะครับไม่หวังดีต่อกัน นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะสร้างกรรมที่ดีนั้น เราก็ต้องมีการพัฒนาการนะครับ ในเรื่อง ทำอย่างไรจะคิดดี ทำอย่างไรจะทำดีเนี่ยนะครับจะพูดดีทำดีแล้วก็ส่งเสริมให้กิจกรรมความดีนั้นเจริญงอกงาม นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมีการทบทวนไตร่ตรอง นะครับเหตุที่เราจะใช้วิถีชีวิตนั้น เราจะดำเนินไปด้วยหนทางแห่งความดี หรือหนทางแห่ง ไม่ดีไม่งาม นะครับแต่ทุกอย่างโลกเนี่ยนะครับ กระแสโลก เป็นเรื่องที่ปลุกเร้าเป็นเรื่องที่นำเสนอหลากหลายวิธีการ แต่เมื่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ได้อธิบายความ เรื่องผลกรรมของการกระทำความดี และการกระทำกรรมที่ไม่ดีนั้น อะไรทำยากอะไรทำง่าย แต่ในแนวทางของผู้พูดเองนั้นคิดว่าความดีนั้น ทำง่าย ไม่ได้ทำยาก แต่ความไม่ดีหรือความ ประทุษร้ายนั้นทำยาก เพราะเหตุว่าต้องมีการคิดมีการ นะ วางระบบต่างๆแต่ถ้าทำความดี ผู้พูดมองว่าทำง่าย ก็หมายถึง เราตักเตือนตัวเองในหลักเกณฑ์ของทานศีลสมาธิปัญญา ก็จะทำให้เรามีการควบคุมมีการยับยั้ง นะครับ มีการกระทำด้วยเหตุแห่งบุญกุศล นะครับกตัญญูบ้างบุญกุศลบ้างนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานแห่งความดี นั้นแนวทางของผู้พูดเองมองว่าไม่ใช่เรื่อง ทำยากประการใด การยิ้มแย้มแจ่มใสก็เป็นความดีนะครับ การที่เรา มีจิตใจที่มีเมตตา นะต่อคนรอบข้างนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นความดีงาม นะครับแต่จะให้มีความเมตตาอันกว้างไกลนั้น เราก็จะต้องมีการ ประพฤติปฏิบัติกัน ในเรื่องเนี่ยสวดมนต์ภาวนารักษาศีล นะครับแล้วก็พิจารณาธรรมนี่แหละครับ ก็จะทำให้เรา มีการพัฒนาการมีการฝึกฝน ตัวเองนะครับจนเกิดการปาณีต ในการกระทำ ที่สุดก็จะเกิดความเป็นปกติ นะไม่ต้องบังคับบัญชาไม่ต้องมีการควบคุมใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยใช้ชีวิตในกระแสโลกกัน ในยุคใหม่ยุคเก่าก็ดีเนี่ยนะครับ สำคัญมากเราต้องพิจารณาเรื่อง ความแตกแยกและก็ความสามัคคี ประโยชน์นั้นนะจะเห็นว่าความสามัคคีนั้นเป็นประโยชน์ที่สุดแต่ในประโยชน์ที่สุดนั้นมีทั้งสัมมามีทั้งมิจฉานะครับ ถ้าเป็น นะถ้าหากว่าคู่กันเนี่ยนะครับสามัคคีด้วย นะสัมมาด้วยสัมมาทิฏฐิด้วย นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องสมบูรณ์ นะครับถ้าหากว่าเรามีการพิจารณาเนี่ยนะครับ บางทีความกตัญญูเนี่ยก็ต้องแยกแยะ <coughs> การที่จะตอบแทนหรือระลึก เรื่องความกตัญญูเนี่ยนะฮะ ต้องพิจารณาถ้าเรากตัญญูไปแล้วจะใช้ชีวิตผิดต่อระเบียบผิดต่อกฎหมายผิดต่อศีลธรรมเนี่ย ก็ต้องยับยั้งนะห้าม ปรามตัวเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ กันนั้น ก็พื้นฐานของการที่กระทำกรรมปัจจุบันของเรา นะครับ ให้มีการพัฒนายิ่งขึ้น ถ้ากรรมพัฒนาที่เรากระทำยิ่งขึ้นดีงามก็จะทำให้เรามีผล ในการใช้ชีวิตของเราถัดไป นะก็เป็นผลนั่นดีงามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผลถัดไป เป็นความดีงามก็จะทำให้ บุคคลนั้นมีหมู่มิตรสหายมีสังคม มีกำลังใจให้ตัวเราเองได้ เมื่อเรามีกำลังใจให้ตัวเราเองได้นี่แหละครับ เราจะเห็นว่าความกล้าหาญความมั่นคง นะครับความมีน้ำใจความมีเมตตาเนี่ยนะครับ กว้างใหญ่ไพศาล แต่ก็มีเหตุมีผลนะครับไม่ทำร้ายตนเอง นะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นเนี่ย เป็นเรื่องที่เราสังเกตดูก็เป็นความจริงเหมือนกัน นะครับเราไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่นแล้วก็จะทำให้เรานั้น นะครับเข้าอกเข้าใจ ในวิถีชีวิตนะครับทำให้เรานั้น มีกำลังทีเดียวนะครับ พอเรามีกำลังนี่นะ เราก็จะเห็นว่าการเดินชีวิตนั้นเป็นไปตามปกติมากขึ้น และพร้อมที่จะพัฒนานะกายวาจาใจของเรานะครับให้มีสภาพธรรมะ เกิดขึ้นในใจของเรานะฮะ นี่แหละครับ ความเป็นจริงทั้งหลายที่เรา ต้องระมัดระวังกันในเรื่องแต่ละเนื้อหาสาระของการดำเนินชีวิต สิ่งที่เราไม่ประมาทเป็นเรื่องที่เราตักเตือนตัวเราเอง สิ่งที่เราใช้ชีวิตมีความเมตตาเราก็ตักเตือนตัวเราเอง แต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะเราจะเห็นความเมตตาทำให้เราเป็นทุกข์ อันนั้นได้เห็นนะครับ ได้เห็นได้ยิน หมู่คณะกัลยาณมิตรพวกเรา มีความรักความเมตตามีความปรารถนาดี นะครับ แต่เห็นนะซึ่งหน้าเป็นเรื่องมีทุกข์ไปด้วย การที่เราจะทำคุณงามความดีก็เป็นเรื่องการสร้างกรรมใหม่ นะครับปรารถนาจะให้บุคคลนั้นมีความสุขความปลอดภัย แล้วก็มีความเจริญ แต่สิ่งที่เรามีความรักความปรารถนาดีอย่างนี้ เราจะต้องน้อมนะในหน้าที่ของเรา ว่าเรานั้นเบียดเบียนตนหรือไม่ ทำให้มีความรู้สึกปรุงแต่ง ในเรื่องราวที่เราปรารถนาดีนั้น จะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ แต่นักพัฒนาใจเนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจสอบนะครับเหตุที่เกิดทางใจ เหตุที่เกิดทางคำพูด และเหตุที่เกิดการกระทำของเรา นะครับ การที่เราทุรนทุรายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการยับยั้งอย่างมาก นะครับ เพราะถ้าเราไม่มีการยับยั้งนะครับ นะก็ทำให้เป็นเหตุแห่งการ ประทุษร้ายตนเอง เหมือนกัน นะครับ บางทีเราเห็นนะความรู้สึกสร้างบุญสร้างกุศล เกื้อกูลสังคมมนุษย์นั้น แต่เราลืมดูไปว่ามนุษย์นั้นย่อมมีบุพกรรมของตัวเอง นะครับ รู้สึกเนี่ยเราปรารถนาดีก็ตามเนี่ย ถ้าที่ดู สังเกตนะครับที่เราได้มอง กันมาเนี่ยปรากฏว่า กรรมวิบากก็ตัดรอนได้นะครับไม่ทำให้ไม่เข้าถึงและไม่เข้าใจ เรื่องราวที่เราปรารถนาจะให้ชีวิตนั้น มีการพัฒนาชีวิตกัน และก็มีความสุขพอสมควรในการใช้ชีวิตเกิดประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องหยิบยกขึ้นมา ให้พวกเราเป็นเครื่องเตือนตัวเราเองว่า เจตนาทางใจของเรานั้นเกิดบุญกุศล นะครับสืบเนื่อง นะครับที่จะเมตตาที่จะสงเคราะห์เกื้อกูลหมู่สัตว์ทั้งหลายนั้น ให้มีความปลอดภัยให้มี ปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิต นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องบุญนะครับบุญกุศลเรียกเราเหตุของการสร้างกรรม ในใจของเราให้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับเพราะขณะนั้นเราไม่มีความริษยาไม่มีความรู้สึกทำร้ายเบียดเบียน แต่เราต้องเตือนว่าเรานั้นทำร้ายตนเองเรื่องจิตใจหรือไม่ คาดหวังยึดมั่นหรือไม่ นะฮะถ้าเรามีการคาดหวังและยึดมั่น นั่นหมายถึงเรามีจิตใจเป็นบุญกุศลในเรื่องความนึกคิด แต่ขณะเดียวกันจิตใจของเราเป็นทุกข์ นะหมกมุ่นเกิดขึ้นปรุงแต่ง อย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับทั้งๆที่เรามีบุญนะครับการเมตตาเนี่ย นะครับอยากเกื้อกูลอยากสงเคราะห์นี่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันใจเราเป็นทุกข์ ถ้าใจเราเป็นทุกข์อย่างนี้ต้องสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเราทำความดี นะครับสร้างกรรมที่ดีแล้วแล้วทำไมใจของเราจึงเป็นทุกข์ จากความห่วงใย จากการปรุงแต่ง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นไปได้หรือไม่ นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เรา ต้องมีการระลึกระวังนะครับ นักประพฤติปฏิบัตินะครับก็จะต้องมี เครื่องเตือนตัวเอง นะครับว่าชีวิตนั้น เป็นเหตุแห่งความจริงย่อมมีกรรมวิบากนั้น ไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีการพิจารณาก็จะทำให้เราเข้าใจนะครับแล้วก็ถอน การที่เราทำหน้าที่ด้วยความรักความเมตตา ความสงสารนั้นไปแล้ว ส่วนใจของเราก็จะต้องถ่ายถอนสิ่งที่ผูกมัดยึดมั่นถือมั่นไปด้วย ว่าจะต้องเกิดความสำเร็จจะต้องเกิดความปลอดภัย และปรารถนาจะให้ชีวิตนั้นมีความสุข แล้วก็มีความสำเร็จ การคาดหวังอย่างนี้ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ผู้พูดก็น้อมเสมอมาว่าไม่แน่นอน เนื่องจากมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ยย่อมสร้างกรรมมาเนี่ย ไม่ได้ ราบรื่นเสมอเหมือนกันทุกคน นะครับถ้าหากว่า เราได้พิจารณาสภาวะธรรมแล้ว เราก็ทำอยู่แล้วก็ตั้งใจกระทำความดี นะครับแต่ทำความดีแล้วก็การที่เราตั้งใจไปแล้วนั้น ก็เป็นหน้าที่ สิ่งที่เราถอนใจ ก็ยอมรับกรรมนะครับว่าได้ทำไปแล้วได้คิดทำแล้วก็แล้วกัน นะครับไม่ได้หมายถึงเราไม่ใส่ใจ แต่การใส่ใจนั้นเราถามทุกข์สุขในใจตัวเองเท่านั้นเองว่าเรา มีการผ่อนคลายหรือไม่ หรือมีความปิติหรือไม่ นะครับถ้าเราคาดหวังหรือหวังผลก็แสดงว่าเรา ไม่มีการพัฒนาใจนะครับ มีจิตสำนึกที่เราทำหน้าที่ด้วยความรักความเมตตานะครับ แต่ส่วนจิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์นั่นเอง นะครับเป็นเครื่องเตือนนะครับกันและกัน นะครับแต่ก็พอสมควรกับเวลายามเช้า ก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ